แก้วไหมทอง แก้วไหมทองจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ เม็ดนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 3.5 คูณ 4 เซนติเมตร เป็นเม็ดค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนกำไลนะคะ มีความสวยงาม เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ และตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของแก้วค่ะ จุดเริ่มต้นของเส้นไหมนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ไหมทองเม็ดนี้นะคะ มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับที่จะทำกำไลหรือว่าตั้งวางบูชาได้นะคะ เส้นขนเหล็กเม็ดนี้นะคะ จะออกสีเหลืองทองค่ะ ต้องกับแสงนะคะ เราจะเห็นว่ามีประกายสีเงินแซมเข้ามาด้วยค่ะ นั่นคือไหมเงินนะคะ แซมมาอยู่ในเม็ดค่ะ เม็ดนี้ไหมทองค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ กระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดนะคะ ไม่ว่าเราจะกลิ้งไปมุมไหนนะคะ เราจะเห็นว่ามีเส้นไหมทองที่สวยงามชัดเจนค่ะ และบางมุมนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ที่เราสะท้อนกับแสง จะเห็นว่ามีประกายสีเงินสะท้อนออกมา นั่นคือกาบเงินนั่นเองค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ ไหมเงิน ไหมทอง กาบเงินนะคะ ไหมทองจะเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นเส้นเล็กๆ พริ้วๆ นะคะ ตามแบบฉบับของแก้วจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ คือไหมทองที่มีจุดเริ่มต้น ปลายจะเล็กเส้นจะพลิ้วเหมือนมีลมพัดอยู่ด้านในค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีเส้นสายที่สวยงามมากค่ะ แก้วไหมทอง แก้วไหมทองจากบ่อโป่งหลวง อำเภอเถิน จังหวัดลำปางนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ นำพาโชคลาภมาสู่เจ้าของค่ะ แก้วไหมทองนะคะ เราถือว่าเป็นแก้วที่เรียกว่า Lucky in Love เลยค่ะ เพราะว่าช่วยเสริมดวงให้มีเสน่ห์ ผู้คนรักใคร่เอ็นดู และยังมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่า แก้วไหมทองจะช่วยนำพาโชคลาภ ทรัพย์สิน ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้เป็นเจ้าของและครอบครัวค่ะ อีกทั้งนะคะ ยังช่วยเสริมอำนาจวาสนาบารมี ช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งปวง หากมีการสื่อสารเรื่องเงินทองนะคะ ให้นำแก้วไหมทองมาสวมใส่ติดกายไว้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้โชคดี เมื่อเจรจาก็มักเป็นผลสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ แก้วไหมทองยังเป็นแก้วที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นว่าช่วยชำระล้างพลังด้านลบออกจากร่างกาย ช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย และยังช่วยเสริมอำนาจวาสนาบารมีให้แก่เจ้าของและครอบครัวอีกด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจแก้วไหมทองชิ้นนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาที่หมายเลข 062 569 6466 ค่ะ หรือว่ากดลิงก์นะคะ ตรงที่รายละเอียดค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีลิงก์ที่แอดไลน์ถึงแอดมินได้โดยตรงเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ